แจ้งข่าว แจ้งข่าว ลงทะเบียนเที่ยวปันสุข ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รัฐบาลได้เปิดมาตรการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่ต้องหยุดชะงักไปในช่วงเกิดวิกฤตโควิด -19 โดยเปิดความช่วยเหลือออกเป็น 3 แพ็กเกจประกอบไปด้วย เราไปเที่ยวกัน เที่ยวปันสุข และกำลังใจ โดยประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ ต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทย ซึ่งจะมีการเปิดตัวอีกไม่นานนี้ เพราะโครงการนี้จะเริ่มในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้ว ทั้งนี้ในหน้าแรกของระบบจะมีหัวข้อให้เลือก เราสนใจแพ็กเกจไหนให้กดเลือกแพ็กเกจนั้น หลังจากที่กดเลือกแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเลือกซื้อบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-voucher ในขั้นตอนนี้สามารถเลือกโรงแรมที่เข้าร่วมรายการได้ หลังจากนั้นจึงเป็นการชำระเงินโดยชำระเพียงแค่ 60% ของราคาที่ทางโรงแรมในโครงการเที่ยวปันสุขตั้งไว้ ส่วนอีก 40% ทางรัฐบาลจะเป็นผู้จ่ายให้ โดยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เผยวิธีการลงทะเบียนเที่ยวปันสุขว่า ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างหาข้อสรุปทางเทคนิคว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเที่ยวปันสุขผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นมีวิธีการลงทะเบียนจะให้เลือกใน 3 หัวข้อชัดเจน สำหรับรายละเอียดของทั้ง 3 แพ็กเกจคือ เราไปเที่ยวกัน รัฐบาลจะช่วยค่าที่พักในอัตรา 40% ต่อคืน แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน สามารถพักได้สูงสุดไม่เกิน 5 คืน ซึ่งรัฐจะช่วย 15,000 บาท และสนับสนุนเงินในลักษณะวงเงินอิเล็กวอร์ดหรือเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้ 600 บาทต่อคืน สูงสุดไม่เกิน 5 คืน หรือ 3,000 บาท เพื่อให้นำไปใช้จ่ายกิจกรรมในด้านการท่องเที่ยวอื่นๆ การลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยใช้งบประมาณ 18,000 ล้านบาท ราคาห้องพักที่เสนอขายต้องไม่สูงกว่าราคาที่จองผ่านเว็บไซต์จองที่พักออนไลน์ โดยคาดว่าจะสามารถช่วยผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก โรงแรมได้ประมาณ 24,700 แห่ง และร้านอาหาร 1,755 แห่ง 2. เที่ยวปันสุข รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายค่าเดินทางโดยสายการบินต้นทุนต่ำ หรือรถเช่าในอัตรา 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาท เบื้องต้นสายการบินต้นทุนต่ำที่เข้าร่วมโครงการให้กำหนดราคาตั๋วเครื่องบินในประเทศไทยไปกลับในราคา 2,500 บาท ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย เพื่อรับโปรโมชั่นโค้ด จะต้องลงที่พักในโครงการเราไปเที่ยวกัน จึงจะได้รับสิทธิ์จองบัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับ โดยคาดว่าจะสามารถช่วยผู้ประกอบการสายการบินในประเทศไทย ได้จากการขายตั๋ว 2 ล้านใบ และให้เกิดการกระตุ้นการเดินทาง 2 ล้านครั้ง ใช้เงินงบประมาณ 2,000 ล้านบาท 3. สำหรับแพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรแนวหน้าในการรับมือโควิด -19 โดยให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวม 1.2 ล้านคน โดยจะให้ได้รับสิทธิพิเศษเดินทางท่องเที่ยวฟรี ผ่านบริษัทนำเที่ยว 2 วัน 1 คืน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ 2,000 บาทต่อคน โดยใช้งบประมาณ 2,400 ล้านบาท และจะกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียน 6,500 ล้านบาท ทั้งนี้โครงการเที่ยวปันสุขกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2563 วงเงินกว่า 2.2 หมื่นล้านบาท หากมีความคืบหน้าจะมาแจ้งให้ทราบอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ